สวัสดีทุกคน นี่คือเกมที่เราชอบมากๆในแฟรนไชส์ Far Cry นะรองจาก Far Cry 3 ขอต้อนรับเข้าสู่ทุกคน เอ้ย <laughs> ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Far Cry 5
Listen, I'm better in the air, but you are a fucking beast on the ground. I'll hit him high, you hit him low. What do you say, partner?
โอเคครับ เรามาพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องของเกมนี้กันดีกว่านะ เกมนี้นะถูกเซตอยู่ในเมืองสมมุติที่ชื่อว่า Hope Country นะฮะ รัฐมอนทานาสหรัฐอเมริกา เกมเปิดมาด้วยการที่เราเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มนายโจเซฟซีดนะ ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มลัทธิหัวรุนแรงนะ แล้วเราก็โดนพวกกีกี้เนี่ยตบต่อหกเอ้ย ความรู้สึกที่มีต่อเกมนี้เลยนะ ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากเลยนะ คือแบบผมคิดมากแบบฮะ ฮะกูทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอสแม่งก็แบบเหมือนมีวาน3ตัว มันชี้หน้ากันเหมือนสไปเดอร์แมน แล้วมีโจเซฟซีอยู่ตรงกลางเป็นตัวเอกอะ
I told you you're not a hero. You are a tool.
ไม่มีอีกแล้วสำหรับการล่าสัตว์มา craft ของ และไม่มีอีกแล้วสำหรับการหาแต้มมา up skill เพราะทุกอย่างมันอยู่ใน perk มันจะทำไปทำเพื่อ ผมบอกเลยนะว่าการล่าสัตว์ใน Far Cry 5 มันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนจะเพลินนะ แต่มันก็ไม่เพลิน มันไม่มีผลตอบแทนอะไรเลย นอกจากเงินนะ แล้วก็ <laughs> ความสะใจ โอเค นี่คือ tips นะทุกคน ช่วงแรกๆของเกมเนี่ย ผมแนะนำให้เอา perk นะฮะ เป็นในด้านของ wingsuit แล้วก็ ร่มชูชีพนะฮะ ก็น่าจะมาพร้อมกันละมั้ง คือมันช่วยในการเดินทางระยะไกลนะ ที่ไม่มีพวก fast travel นะฮะ คือคุณโดดจากเนินเล็กๆนะฮะ มันสามารถไกลได้โคตรไกลเลย แล้วก็ ช่วยในการ take down เท่ๆได้ด้วยนะ คือมันอเนกประสงค์มาก แนะนำให้อัพแรกๆเลยนะ เอาเฮ้ย กลับสู่รากเหง้าความ รากหญ้ารากเลือด นั่นแหละฮะ คือมันจะตัดระบบที่มันเป็นแบบแฟนตาซีอย่างการ takedown ปามีดอะไรพวกเนี้ยครับมันตัดออกหมดเลย แล้วก็การที่เราหักนิ้ว การทำแอนิเมชันต่างๆของ Far Cry ภาคผ่านมา ภาคนี้ตัดออกหมดนะฮะ เหลือแค่ พันผ้า นั่นแหละฮะ และภาคนี้ยังเสริมการใช้อาวุธระยะใกล้นะที่อัปเกรดแบบเป็นอย่างดีจากภาคที่แล้วนะ ใครใช้เป็นนี่อย่างเท่ แต่ มันไม่ใช่ผมอะ ระบบการ play ที่โคตรจะดีเลยในภาคนี้ทั้งเสียงแอนิเมชันนะฮะ การทำ sound design ให้แบบค่อนข้างที่จะ crispy
เฮ้ยไม่ได้หลอกคือแม่งกรอบจริง
ยังกับเคี้ยวขนม มีระบบความเร็วกระสุนนะแล้วก็กระสุนย้อยนะ ที่แบบเราเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะ ว่าเรายิงออกไปนะแต่ ผม ยิงไม่โดนอะ น่าเบื่อ โอเค เรามาถึงจุดที่เราอยากจะแนะนำทุกคนมากที่สุดในภาคนี้นั่นก็คือการมีเครื่องบินและมันยิงได้ และเราสามารถยิงฮอฝ่ายตรงข้ามตกด้วยมือของเราเอง มีกี่เกมที่ทำแบบนี้ได้ เฮ้ย เออ Let's go Let's go เฮ้ย เฮ้ย จาก CryEngine สู่ Dunia Engine หลังจากที่ตาม CryEngine มาเป็นเวลานานนะ ตอนนี้ Ubisoft ทำให้เราเห็นได้แล้วว่า Dunia ของ Ubisoft เนี่ยก็สามารถทำเกมออกมาได้ภาพสวยแบบ มันคือหนึ่งในเกมที่ภาพสวยที่สุดในปีนั้นเลยนะฮะ จริงๆเนี่ยผมให้ทุกคนได้สัมผัสกับภาพเกมนะ ผมจะไม่พูดเลย ASMR มา ไม่ใช่แค่ภาพสวยอย่างเดียวนะฮะ รายละเอียดต่างๆนะ ความมีชีวิตชีวาของ AI ในเกมนะ ดีกว่าเกมในค่ายเดียวกันอย่าง ผมไม่พูดแล้วกันนะฮะ ความมีชีวิตชีวาที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็คือการที่เราได้เห็นสรรพสัตว์กับคนนะฮะ ใช้ชีวิตกันอย่างสมจริง แล้วก็ไม่ดูเงียบเหงานะ เดินไปไหนในแมปเนี่ยก็สามารถที่จะเห็นอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ ยกตัวอย่างเช่นเราได้เห็น คน vs หมี วัว vs หมี แล้วก็วัว vs วัว <laughs> อุ้ย เฮ้ย
It's done. Sorry, thinking about the start of the season.
และนี่คือพฤติกรรมที่ห้ามเลียนแบบ
They'll have to find another place.
อันนี้ก็ด้วย เราไม่ได้เดินทางคนเดียวนะ เรามีเพื่อนที่เป็น AI นะฮะ จะเป็นคนหรือว่าสัตว์ก็ได้นะ แต่ว่าผมเลือกใช้หมานะเพราะมันน้องน่ารักดี โดยที่คู่หูของเราเนี่ยก็สามารถกำจัดศัตรู หรือว่าชุบเราก็ได้ฮะน้องเป็นหมาน้องก็ชุบเราได้นะ นี่ก็คือทั้งหมดของเกม Far Cry 5 นะ เกมที่ผมชอบเป็นอันดับ 2 ในแฟรนไชส์ Far Cry นะครับผม อยากให้ทุกคนนะได้ลองเข้าไปเล่นเข้าไปลองเล่นดูนะเพราะผมเล่นไปประมาณ 40 ชั่วโมงแล้วก็คือติดมากนะ ก็ขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจนะ นี่ก็คือคลิปแรกของช่องนี้เนี่ยนะ ก็ขอบคุณจริงๆฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยฮะ
Oh, many days you have lingered all around my cabin door. Oh, hard times come again no more.
กูฟังบอทในเกม Far Cry 5ร้องเพลง ร้องเพราะกว่าไอ้กิจอีก
อย่าเลิกกับฉัน
โอ้